ครับก็ วันนี้ไปออกหมายนะครับกำลังลากเรืออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปเอาเรือลงกันนะครับ โอเคครับวันนี้มาสองคนเพื่อนครับเดี๋ยวไปทอริ่งกันครับเดี๋ยว <laughs> ไม่ค่อยได้โทรกันเนี่ย นี่เลย
เอ้ย
ไปก่อน ฝั่งนี้ก็ได้ หลอกอันนี้ดำยับเลย ดำยับพี่สวรรค์นี่ เซฟตี้กับเราแล้ว เอาที่
นี่แบบ
ข้อไหนวัวเรือไหนวัว
มานี่มาเรียบเนี่ยขนาดนั้น
อ๋อ
แต่ไม่โอ้ไม่เนาะ
นี่เวิ้งแค่ใส่กอมาตรงนั้นมันจะมีลุ่มน้ำลึกประมาณ20 กว่าเมตร
กวนได้
ยิกได้บางทีป่าใหญ่ข้าว ลอยเลย เก็บนี่ก่อนอันตรายแบบนี้ ต้องห้าคันทอริ่งจริงๆมันจะสั้น นี่ยาวเลย จะเก็บซากบางทีถ้าวิดีโอนี้ป่าลึกมาเลย
เออจริงไงเว้ยตอนให้ไม่ติดแล้ว
เฮ้ยโดนแล้วครับ เอาแล้วครับโดนแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ไม่มีซาวนะครับ โอ้ยสองตัวห่างแข้ง
โอ้ย
ห่างแข้งดูตามมาตามหลงย้อนดิ
อยู่รูปกันนะ
นี่ เดี๋ยวผมปล่อยก่อน นี่สองตัวคู นี่มัน
มาด้วย
มาเลยมาย่อตรงนี้ ให้เลย
ไม่ปลื้ม
โอเคครับหางแข็งครับวันนี้ไม่ใช่หางแข็งครับป่าเรื่องนี้ป่าโอ้ไหม
มาถึงครับไม่แห้วครับ
ไม่ใช่
แถบข้างไงเพื่อน
แถบกลางเออนี่
มัน
ไม่แห้วครับวันนี้ผม <laughs> เร่งเรื่องนี้บดใจ
โนเฮลนะครับ
ไม่แห้วนะครับร็อกจิกนะครับเหยื่อร็อกจิกแล้วก็ชุดเบ็ดกาดิอุสเบ็ดของซาซามินะครับ เบ็ดญี่ปุ่นนะครับ ถอดรอยป่านี่
มันเพื่อนถอดหีเด็ดเลย
อุ้ย นี่โดนแล้วนะครับ ก็
ตำแหน่งนะ
หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้มเหยื่อร็อกจิกสีขาวนมนะครับใช้ตอนน้ำเช้านะครับแล้วก็ชุดเบ็ดกราดิอุสเบ็ด ซาซามินะครับเบ็ดญี่ปุ่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ
โอ้ยมา ร็อกจิกมาแล้ว ร็อกจิกทำงานแล้วจ้าโอ้ย
ไหนกองโอเคนี่ โอ้ยใช่แบบนี้
<laughs> อุ๊ปส์อุ๊ปส์
เอาละครับตอนนี้หัวเรือโดนแล้วครับ
มาลูก
มาแล้วครับ โอ้โห
โอ้ยเจ้า
โอ้ เยี่ยมบ้าอุ้ยบ้าเลย
โอ้โหทำดุลละ
โอ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยครับ นี่นะครับเหยื่อร็อกจิกสีเหลืองมะนาวนะครับเบ็ดกระดิอุด
ร็อก เรียบร้อย 20 กรัม
โอ้ยข้างหน้าสุดเลย
สง่า สง่า
วันนี้หมานครับวันนี้หมานครับได้ปลาลูกแก้วแล้วครับ
วันนี้หมานครับ
แจมครับแจมแจมวันนี้มากับเรือ
เกี่ยวขอบปากนะฮะ
ดาวิดดีวีสกิป13นะครับ
นี่เกี่ยวนิดหน่อย
ก็ตอนนี้ผมใช้หมายจากโทรศัพท์นะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์
เอาละครับเดี๋ยวย้ายหมายนะครับวันนี้ก็ไปตบปลาเก๋า ไปตบลูกปลาเก๋าต่อนะครับ <laughs> เวลาจะหมดแล้วนะครับ
เจ้าต้องต้มก่อนให้หมด
เก๋าเล็กครับเก๋าเล็ก สองคนนะครับวันนี้ กินเลยตัวนึง
เดี๋ยวอะไร
เฮ้ยปลาแล้ว ได้แล้วครับปลาเก๋าครับปลาเก๋าครับนี่โปรปลาเก๋าครับวันนี้อันนี้กังนะโอ้ย
เฮ้ยจ่อเฮ้ยตอนนี้ลูกผี
ปลาทอดครับปลาทอด ทอดในเด็กและการปลานี้นะครับเว้นไว้สักตัวถ้าปลาเก๋าผมไม่เอานะ ถ้าปลาเก๋านกกระจอกผมเอานะปลาเก๋าอื่นผมไม่เอาตกเอาหนุกนะครับ นี่นะครับเหยื่อร็อกจิกนะเคาะเบาๆสบายๆง่ายๆนะครับ เอาละครับงานนี้เป็นงานเคาะปลากองนะครับปลากอง
เฮ้ยแต่ตัวนี้นะเพื่อนยาวจริงไหมน่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
มัน
เคาะปลากอง ตรงนี้ปลากองเพลงนี้วันนี้แนวกังมาเลย
ครับ
มันปลีได้นี่ แต่น้ำวันนี้นี่ บอกปลาด้วยวันนี้
บ้านเรา
เอาผลงานผลงาน นี่ปลากองเนี่ยขอบปอยขอบปอย เคาะปลาเก๋านะครับสเต็ปง่ายๆเลยนี่เห็นไหมครับง่ายๆเลยเห็นไหม ง่ายๆเลยนะครับเคาะเบาๆนิ่มๆนะได้อีกไหม ได้อีกแล้วไหม เห็นไหมครับ อันนี้คือเทคนิคเคาะปลากองนะครับปลากินแบบง่ายๆเราเคาะสั้นๆช้าๆกอไม่ต้องสุดนะครับโหข้างหลังดูขึ้นข้างหลังครับดูโอ้โหมาชาอัลลอฮ์ ขืนใจนั้น นี่ไม่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมเคาะ ธรรมดาเลยนะครับ เหยื่อรุ่นนี้ใช้ง่ายนะ เคาะปลากองนี่ง่ายสุดเลยไหม ไม่แห้วนะครับวันนี้อย่างน้อยก็ได้ปลาเก๋านะไม่แห้วเห็นไหมครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละสเต็ปเคาะนะครับก็คือหมายที่เราเข้าไปเมื่อกี้ หมายปลาใหญ่ก็คือ เราย้ายออกมาแล้วนะครับตอนนี้มันใกล้เวลาจะกลับบ้านแล้วนะครับมันเหลือประมาณอีก10 นาทีนะครับเราก็มาเคาะปลาสนุกสนุกเล่นกันก่อนนะฮะ เพื่อให้หายเย็นนะครับ
หายเยียน
หายเย็น
หายเยียนครับจังหวะนี้
นะครับก็เราตีไปเรื่อยนะครับเคาะไปเรื่อยเห็นไหมครับถ้าใครไม่ได้ปลาจริงๆนะครับ หมายสุดท้ายก็คือหมายปลากองนี่แหละมีกับข้าวเมียไม่ด่าแน่
100%นะฮะ
เมียไม่บ่นนะฮะว่าอย่างนั้นก็ได้ปลามานะครับทำกับข้าว นะเราตกปลาเฉพาะปลาที่เรากินเท่านั้นนะฮะ
ได้เลย
นี่นะครับบรรยากาศคนตกปลานะครับที่ได้จากธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ทะเล ใครไม่ตกปลาไม่ได้เห็นหรอกนะครับแบบนี้มีแบบนี้นะครับไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกนะครับนอกจากไปนั่งเรือนะครับ นี่คือความสุขเล็กๆของคนตกปลานะครับ สวยมากนะครับน้ำใสนะวันนี้น้ำใสตกหมึกได้นะครับน้ำประมาณนี้ น้ำใสไม่ได้เยอะมากแต่ก็ ผมว่าดีหมึกนะครับน่าจะไม่มีปัญหาแต่ว่าเหลี่ยมนี้คลื่นยังเป็นดึงสูงนะฮะ ผมก็เลย ไม่อยากจะตกเท่าไหร่นะครับเวลาเหลือน้อย นะ ก็ตอนนี้เอาเรือขึ้นฝั่งแล้วนะครับ VV Skiff 13 Fishing Sport นะครับ วันนี้ ทรายเป็นคลื่นนิดนึงนะครับทรายพื้นทรายเอาขึ้นยากนิดนึงวันนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานหน่อย วันนี้ได้นิดเดียวนะครับพอได้โทษ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับถือว่าได้สนุกแล้ว นะครับผม ประมาณนี้ นะ นี่ไปกับเพื่อนผมนี่ บัดดี้วันนี้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะครับจะพามาตกปลาอะไรอีกนะครับเดี๋ยวไว้ติดตาม ตอนต่อไปนะครับยังไม่รู้นะ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ไม่แห้วนะครับ โอเคครับกลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้ว นะวันนี้ไม่แห้ว ลากกลับแล้วครับ